ไม่รอแล้วกดเลย
อ๋อ
ไม่ได้ก็เลิกอะ <laughs> ไม่ได้เลิกเล่น
ข้ามแล้วมัน เฮ้ยของบิลลี่
ใช่เหรอ
เออ
อืม
กดค้าง
いつでも任務につけるわ。
ตกใจ <laughs> นึกว่ามันเป็นตัวนั่น
เป็นสี่ดาว
อืมได้สี่ดาวแล้วไอ้ตัวนั้น
เฮ้ยต้นไม้มันได้อยู่แล้ว
ไหนอะ ก็เผื่อหลุดเลย
เฮ้ยหลุดได้ไงเรามันหลุดไปแล้ว
逮捕されたいの？じゃ、お手手を出して。
แล้วพลังงานทั้งหมด <laughs> ปั้นตัวไงวะ โอ้โหลบทิ้งได้เกม <laughs> เป็นตัวอย่างได้
ว้าวกดอันนี้ต่อ
何なりとご。
いつでも出撃可能よ。
กี่ดาวแล้วตรงนี้
สี่
อืม มันจะมีหนึ่งสองสี่แล้วก็หก ที่จะทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงนะ
準備完了。あんたが
ลืมไปต้องอัพเวลด้วย
サンプルになってくれるの？
เอาถอดของทุกตัวออกหมดดิ เอามาก่อน ได้ไอ้นั่นฟรีด้วย ที่เปิด ถอดของก่อน จะได้ใส่ให้มันไอ้นั่นดีๆ
เออเราไม่ได้อัพของให้ตัวนี้ด้วยเหรอเนี่ย อันนี้ด้วยก็ได้ตัดไปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูอีกอันหนึ่งหน่อย
อันนี้มันของไอ้ตัวนี้ไงพี่เลยไม่อยากเอามาใช้ แล้วว่าตัวนี้มันเล่นมันปั้นไปพอสมควรแล้ว
อืม
อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
แต่ต้องเปิดประจำตัว ไม่ทันละ หมดละ ฮะ
กายภาพ
ต้องดูนี่
โจมตีเลือด
ถอดของทุกคนนี่ เดี๋ยวแซดให้
เย้ได้แล้วไปแล้ว